ว่ามาจากตรงนู้นลืมไปว่ากลางแปลง <laughs> พี่แพรว
สถาบัน
สถาบันเหมือนกัน คือมันไม่ได้เกี่ยวกับภาคเลยใช่ไหมถ้าเป็นสถาบัน
ค่ะไม่เกี่ยว
ทีนี้ภาคกลาง
ภาคกลางอีกสองคน
ตอนนี้ที่เหลืออยู่
ครับ
พี่คชาด้วยลูก
ครับผม
ครูได้ดู moment ที่เขาประกาศคชาพอดี
ไม่ไหวแล้ว
โอ้โห
ตอนนั้น
เห็นแล้วแบบว่า อยากเข้าไปกอดล้วงทีเข้าไปกอดเลยตอนนั้นนะเพราะรู้สึกว่าแบบคือตอนนั้นไม่รู้จักใครเลยอยู่แล้ว แล้วครูก็ไม่ค่อยได้มีเวลาดูตอน Audition แล้วแบบพอได้ยินว่าแบบคชาพยายามมา3 ปีแล้วแบบว่าพอเห็นแล้วแบบว่าโธ่ลูกรู้สึกแบบว่าเออดีจังเลยมันแบบตั้งใจขนาดนี้ดีจังอะไรเงี้ยแต่อยากรู้ว่าตอนแรกๆอะของปีเนี้ย
ก็
แรงกดดันจาก2 ปีแรกเป็นยังไง
ของผมจะคล้ายๆเฟรมแค่ผมมาลองมากกว่าเฟรมปีหนึ่งแค่นั้นเองเฟรม2 ปีผมเป็น3 ปีใช่ไหมครับ ก็พอจะมีคนรู้จักบ้างตอนแรกก็ วางแผนไว้ละว่า จะมาประกวดปีนี้อีก ซ้อมเต็มที่ ว่าจะไปภาคอีสานแหละตอนแรกครับไปแบบว่าจะไปภาคที่ตัวเองเคยไปมาทุกๆปีแล้วคราวนี้อยู่ดีแบบป่วยครับ เป็นโรคกระเพาะลำไส้อักเสบ แล้วก็เป็นไมเกรนขึ้น แบบป่วยหนักนอนอยู่บ้านกินแต่ข้าวต้มแบบลุกไปไหนไม่ได้ประมาณอาทิตย์ครึ่งอะครับ
คิดว่าตัวเองจะพลาดโอกาสไหมเนี่ยป่วยขนาดนั้น
คือตอนแรกแบบ แป้วแน่ๆคือไปภาคอีสานไม่ได้แล้วครับก็คือแบบถ้าไปก็คือต้องภาคกลางเท่านั้น แล้วพอแบบอาการมันเริ่มดีขึ้นเริ่มกลับมาแบบพอยืนได้เริ่มร้องเพลงได้ก็ ไปซ้อมเพลง เพื่อจะแบบเตรียมตัวมาภาคกลาง พอมาภาคกลางวันแรกปั๊บไออาการไม่สบายก็ยังไม่หายครับไมเกรนก็ยังปวดอยู่แบบเดินไปแล้วเวียนหัว ก็จำได้เลยว่าไปถึงที่ House RCA ประมาณ9 โมงถึง 10 โมงเพื่อไปรอคิวแบบนั่งเวียนหัวแบบไม่ไหวแล้วโว้ยแบบมันไม่ได้
ไม่ได้ทานยาไม่อะไรเงี้ย
ก็มีทานยาไปแล้วครับแต่แบบมัน
กดดันด้วย
กดดันด้วยมีแรงกดดันตื่นเต้นด้วยไปนั่งรอแล้วก็ได้ร้องประมาณ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะช่วงเย็นๆนะครับ
ไปกี่โมงนะลูก
ไปเช้านะ
ไปเช้าร้องเย็น
ครับผมเพราะคนเยอะมาก
คนเยอะไง
แล้วก็ไปพอเข้าไปนั่งรอในห้องมือก็เริ่มเย็นละ เหมือนคล้ายๆเจมเลยเธอไปทีละแถวทีละแถวทีละแถว แล้วพอไปยืนข้างเวทีแบบโอ้ยทำไงดีแบบเพลงที่เตรียมมา
เริ่มเลือนหาย
กับตอนนั้นในหัวจินตนาการว่าขึ้นไปกรรมการเขาจะว่าอะไรยังไงประมาณนี้ครับพอขึ้นไปร้องปั๊บ กรรมการก็ขอเพลงนี้สิขอเพลงนี้สิลองเพลงนั้นสิลองเพลงนั้นสิแล้วก็ขอบคุณค่ะเชิญค่ะไม่พูดเลยเลยเหรอ ไม่พูดเลยเหรอแล้วก็ยังงงๆกับตัวเองอยู่ครับเพราะทุกปีแบบจะมีพูดมีอะไรแต่ปีนี้ขอฟังอย่างเดียวแล้วก็เดินลงมาเลย แล้วก็นั่งรถกลับบ้านไปเพื่อแบบ รอฟังผลว่าจะได้หรือไม่ได้ตอนนั้นแบบ ที่บ้านทุกคนแบบเงียบมากเป็นบ้านที่เงียบมากก็จะรอโทรศัพท์สายเดียวที่จะโทรเข้ามา
อืม
แล้วโทรศัพท์ดังมาปั๊บตืดแม่เป็นคนรับ ค่าแล้วก็แม่ก็ยื่นให้ผม
ข้าวมันไก่
พี่เขาก็บอกว่า ให้ไป อีกวันหนึ่งนะพอวางหูเสร็จปั๊บที่บ้านแบบเฮ
เริ่มมีเสียง
้ ทั้งบ้านนะครับ ก็ เป็น พออีกวันหนึ่งก็ไป Audition ก็คือเตรียมเพลงจากเปียโนเรียบร้อยแล้วขึ้นไปร้องครับ แล้วก็ ไปตื่นเต้นอีกทีหนึ่งตอนฟังผลว่าจะได้เป็นตัวแทนภาคหรือเปล่า
อืม
แบบมันจะแบบโอ้ยจะได้เปล่าวะโอ้ยโดนเรียกกลุ่มแรกด้วย
แล้วถ้าสมมติได้คิดไหมว่าถ้าปีนี้ไม่ได้รับเลือกแล้วปีหน้าจะมาอีกไหม
ผมเผื่อไว้แล้วครับว่าผมจะมาอีก
โอ้ดีจังเลยลูก
เพราะว่า มัน
ความฝัน
ไม่อยากให้เสียแรงตัวเองครับเพราะว่าปกติผมเลิกเรียนเสร็จผมก็ต้องไปซ้อมร้องเพลงจากบ้าน
ดีจัง อืม
แถวบางแคไปรังสิตไปเรียนรังสิตซ้อมเพลงกลับมาอย่างนี้แบบวันละ
อือหือ อุตสาหะมากลูก
อาทิตย์ละ4 วันประมาณนั้นนะครับ
อืม
แล้วก็พอได้เป็นตัวแทนภาคกลางไม่ร้องไห้เพราะว่าอีกปีที่แล้วเราเคยมาแล้วแบบเหมือนว่าเหมือนผมผ่านจุดไหนที่เคยผ่านมาแล้วผมจะไม่ร้องไห้ครับปีนู้นร้องไปละปีนี้เฮ้ยไม่ร้องรอบนี้
นะฮะ
ไม่ร้องเอาตอนนั้น
แล้วก็ พอได้เป็นตัวแทนภาคปั๊บจะเหลือเวลาเตรียมตัวใช่ไหมครับ แม่ก็เลยแบบ เขามีแนวคิดของเขาเขาเลยส่งผมเนี่ยไปอยู่กับ คนรู้จักไปลองใช้ชีวิตเองโดยที่ไม่มีแม่ลองใช้ชีวิตเองตื่นเองทำอะไรเองถึงเวลาตอนบ่ายไปซ้อมเพลงซ้อมเพลงเสร็จปั๊บกลางคืนต้องรีบเข้านอนทบทวนบทเพลงที่เราซ้อมทบทวนเทคนิค
โอ้เลิศ เตรียมพร้อมมาก
ก็อยู่อย่างนั้นประมาณ 7-8 วันนะครับ แล้ว
เลิศนะ เตรียมพร้อมมาก
ก็ มาวันที่เวิร์กช็อป ก็
เวิร์กช็อป60 คนนั้นใช่ไหม
ยอมรับเลยว่าตอนนั้นตัวเองเป็นคนที่แบบ ไม่รู้จักจำไม่แบบมนุษยสัมพันธ์แย่มาก <laughs> ไม่รู้จักไม่กล้าคุยด้วยอาจจะเป็นเพราะแบบหลายๆอย่างด้วยครับช่วงนั้นคือก็ยังไม่สบายอยู่ กดดันด้วย
ไม่กล้าด้วย
บวกกับไม่กล้านิสัยตัวเองด้วยไปกันใหญ่เลยทีนี้เงียบกริบ แล้วก็
แต่วันนั้นไปเจอที่โรงแรมกัน
ใช่แบบเงียบมากวันนั้นผมเงียบมาก
อืม
แล้วก็ยังไม่สบายอยู่ต้องขึ้นไปร้อง ตอนแรกก็เอ๊ได้002แล้ว001ไปไหนล่ะครับ001สละสิทธิ์002ต้องร้องก่อนบ้าแล้วต้องร้องคนแรก
บ้าแล้วคนแรก
แล้วไม่สบายด้วยโอ้โหขึ้นไปแล้วแบบช่วงนั้นแบบประหม่ามากครับเพราะว่าร้องคนแรกมือนี่เหงื่อเต็ม กะเวลาไม่ถูกเลยว่าแบบ จำได้ว่าตอนนั้นอ่ะแบบร้องเพลงแรกยาวไปหน่อยพอเพลงที่สองมาปั๊บอ้าวไม่ทัน ร้องได้นิดเดียว
หมดเวลา
หมดเวลาครับผม
ปะปะปะ
เขาให้กี่นาทีคะ
ตอนนั้น2 นาที
2 นาที
ใส่เพลงแรกซะเต็มที่
อ๋อ อ๋อใส่เพลงแรกจนจบว่างั้น
ครับแล้วก็ ปึ๊บไปถึงตอนประกาศผล มาอีกแล้วอาการแบบเริ่มไม่สบายแบบไมเกรนจะขึ้นโอ้ยโอ้ยตื่นเต้นครับแล้วมันแบบ
ตื่นเต้นไง กดดันตื่นเต้นเมื่อไหร่เนี่ยเรื่องพวกนี้มันจะมาทันทีเลย
นี่ไม่ทำให้พี่ตื่นเต้นเลย
บางคนก็จะท้องเสียเลยอะไรเงี้ย
แบบแล้วก็ moment ตอนประกาศผลเหมือนตอนแรกที่เป็นนะครับเหมือนแบบ ขอเสียใจกับคนที่ยืนอยู่ข้างหลังที่เหลือด้วยไม่ได้อีกแล้วเหรอ แบบ ในหัวนี่คือตอนนี้แบบคิดไปละ กลับบ้านเตะฟุตบอลแน่ๆ ก็คือแบบเวลาว่างๆก็จะชอบเตะฟุตบอลนะครับตอนนี้แบบหัวไปสนามบอลละ แล้วก็ พอรู้ว่าเขามีแบบเซอร์ไพรส์ก็แบบ
อีก3 คนใช่ไหม
สุดท้าย
ขอเถอะแบบขอเถอะขอเถอะแบบ
ตรงนั้นน่ะตรงนั้นแหละที่ครูได้ดูแล้วบอกโอ้ยตายแล้ว
ขอเถอะไม่ไหวแล้วพอประกาศว่าเป็น002ปั๊บแบบ มัน
เห็นจำได้จำโมเมนต์
แต่
แบบ
นั้นได้เลย
หน้าไม่ค่อยดีใจเลยนะหน้า
มัน
หน้านิ่งเลย
เอ้ยแต่
เปลี่ยนมือ
ถึง <laughs> พอแล้ว ถึงหน้ามันไม่ดีใจแต่ข้างในมันดีใจมากครับเพราะว่าแบบ เหนื่อยอะ พยายามมา
3 ปีเนี่ยนะลูกนะ
ก็หลายปีเหมือนกันนะครับ ลองนู้นลองนี้ไปทำอย่างนู้นบ้างทำอย่างนี้บ้างแล้วมันยัง
นี่แหละลูกมันไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆไงใช่ไหม
ครับเลยรู้สึก
จังหวะของคนแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
ดีใจมากที่ ปีนี้มีวีเป็นของตัวเองสักทีแล้วก็
เนาะ คิดดูดิอยู่มาจนถึงรอดถึงป่านนี้ อ่ะพี่ต้น